ช่วงที่สองนะครับเรายังอยู่กับพลโทนันทเดช เมฆสวัสดิ์นะครับคุยกันถึงเรื่องสถานการณ์ร้อนๆไทยกัมพูชานะครับอย่างที่เรียนนะฮะสถานการณ์มาหนึ่งสัปดาห์เรารักษาท่าทีเหลือเกิน ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะ มองไปสู่วันที่หกมิถุนายนซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปฝากความหวังตรงนั้นว่าจะมีสันติภาพ เราเรามองโลกสวยลาเวนเดอร์อยู่อย่างนี้ขณะที่ทางกัมพูชาก็ไปไกลมากนะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งก่อนวันที่เราจะบันทึกเทปเพียงแค่หนึ่งวันนะครับสภาแห่งชาติกัมพูชามีมติ สนับสนุนหรือให้การรับรองการดำเนินการของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตนะครับเพื่อที่จะยื่นเรื่องต่อศาลโลกให้พิจารณาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็โฟกัสไปสี่พื้นที่นะฮะตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายแล้วก็พื้นที่สามเหลี่ยมมรกตเขาเร็วมากเขาเร็วมากโอเคละตรงนั้นเดี๋ยวเราว่ากันแล้วว่าตรงนั้นเราจะมีทางออกยังไงคนไทยเราควรจะ จัดดำเนินการหรือจัดการรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไงแต่ว่าไหนๆก็อยู่กับพลโทนันทเดชซึ่งซึ่งเรียกว่ารับราชการจนกระทั่งเกษียณก็เกาะติดอยู่กับปัญหาเรื่องความมั่นคงมาโดยตลอด ผมคิดว่าเป็นคนหนึ่งที่รู้ลึกที่สุดนะฮะอยากให้พลโทนันทเดชช่วยโฟกัสให้เราเห็นหน่อยให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยว่าภาพจริงๆตรงชายแดนของเราเนี่ยนะฮะตรงไทยกัมพูชาเนี่ยมันมันเป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเราจริงๆเป็นยังไงนอกจากเรื่องการเมืองที่เราพูดกันถึงตอนต้นแล้ว
เอาย่อๆนะตอนนี้เรากับกัมพูชาเนี่ย
ครับ
มีพื้นที่ที่เป็นปัญหากันอยู่ สามแห่ง
อือฮึ
สำคัญสำคัญนะครับแห่งแรกก็คือปราสาทตาเมืองธม
ตาเมือนธม
นะไอ้ตรงเนี้ยเป็นของเราแน่นอน
ครับ
นะกัมพูชาจึงเข้ามายุ่งเกี่ยวได้น้อยแต่ก็พยายามจะก่อกวน
อันนี้อันนี้เราแทรกพลโทนิดนึงว่า ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเราขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานมาก่อนที่กัมพูชาจะได้อิสรภาพจากฝรั่งเศสอีกนะ
ก็พยายามอุตส่าห์
ครับ
ก็พยายามอุตส่าห์เนี่ยส่งทหารขึ้นมาถ่ายรูปส่งทหารอะไรขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วต่อมาอันที่สองก็คือบริเวณสามเหลี่ยมมรกต
สามเหลี่ยมมรกต
ซึ่งมันมีพื้นที่ประมาณสิบสองตารางกิโลเมตรนะครับไอ้พื้น มันเป็นพื้นที่ที่ ใช้ร่วมกันระหว่างไทยลาวกัมพูชา
กัมพูชา
นะเราก็ไปสร้าง ศาลาตรีมุขขึ้นเพื่อ
อืม
ไว้เป็นจุดพบปะกันของทหาร
ครับ
ไอ้ศาลานี่ก็ใช้มานานนะครับวันดีคืนดีปีนี้ นะฮะเมื่อสักสองเดือนที่แล้วผมจำวันเวลาไม่ได้แน่นอนทหารก็เห็นก็ขึ้นมาเผาทิ้งซะดื้อๆอ่า
อืมปราสาทที่ไอ้ไอ้ไอ้ศาลาที่ว่าเนี่ยนะอ๋อ
ครับ ก็ขึ้นมาเผาทิ้งซะดื้อๆนะแล้วก็พยายามจะอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขา
ครับ อือฮึ
ทั้งๆที่ เขมรเนี่ยไม่สามารถจะขึ้นมาโดยตรงขึ้นมาที่เนี่ยต้องไปเข้าช่องบกก่อนถึงจะมา
อือฮึ
นะฮะไอ้กรณีเนี่ย มันเป็นผลนะฮะ มันเป็นผลทำให้ กัมพูชาเนี่ย แอบเข้ามารอบ ขุดสนามเพลาะ นะ
ครับ
ขุดสนามเพลาะขึ้นมา เลย ตัวศาลาไปแต่อยู่อยู่ในพื้นที่นะครับ ประมาณยาวประมาณ เกือบหกร้อยเมตร
อือฮึ
ซึ่งก็ประมาณ วิ่งรอบสนามศุภ รอบครึ่ง
รอบครึ่ง ครับรอบครึ่ง
นะฮะมันก็ยาวทหารไทยก็พยายามเข้าไปห้ามปราม
อือฮึ ครับ
นะฮะ เขาก็ไม่ยอม
อืม
เขาก็ไม่ยอมถอยออกไป เราพอห้ามเขาหลายครั้ง ก็มีปัญหา
ครับ
กระทบกระทบกระทั่งกันกัมพูชาเขายิงเราก่อน
อืม
เราก็ยิงสวนกลับไปบ้างในที่สุดนะครับ พอหลังจากที่มีการปะทะกันแล้วทหารกัมพูชาตายไปแล้วหนึ่งคน
ครับ
เราก็มีการเจรจาเรื่องนี้
อือฮึ
นะโดยทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยโทรมาขอเจรจา
อืม
ก่อน การเจรจาเรื่องนี้ก็ ไต่ระดับไปเรื่อยๆจากแม่ทัพในพื้นที่ขึ้นมาก็ถึงผบ.ทบ.ของทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกัน
ครับ ครับ
นะครับ ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่า ให้ทั้งสองฝ่าย ถอยไปคนละสองร้อยเมตร
อือฮึ
นะฮะจากจุด ที่เกิดปัญหา
อันนี้ก็สรุปหลังหลังสถานการณ์เลยตอนนั้นอ่าฮะครับ
หลังสถานการณ์นะฮะ ทหารไทยก็โคตรดี
ถอยเลย
รีบถอยเลย
ครับ
ร้อยห้าสิบเมตร
อือฮึ
พอถอยถึงร้อยห้าสิบเมตรแล้วปรากฏว่ากัมพูชาไม่ถอยเอ๊ะทำไงอ่ะ
อือฮึ
ก็หันมาบอกว่าคุณถอยสิ ในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลเนี่ยทหารกัมพูชาก็เลยถือโอกาสเข้ามา ขุด
สนามเพาะ
นะ ขุดสนามเพลาะ
ครับ
เขาไม่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่จริงๆคือสนามเพลาะนะครับ
อืม
การเข้ามาขุดสนามเพลาะเป็นการดำเนินการทางยุทธวิธีของทหาร
อืม
ใช่ไหมเราก็จึงทหารไทยก็เข้าไปทักท้วง
ครับ
ก็ปรากฏว่า ทางกัมพูชา ไม่ยอม
อือฮึ
มีการพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาในที่สุดก็เกิดการยิงกัน ทหารกัมพูชาตายไปหนึ่ง
อืม ครับ
ทางแม่ทัพ น้อยกัมพูชาโทรศัพท์ไปพูดคุยกับแม่ทัพภาคสองขอให้ยุติ
ครับ
ในสุดการเจรจาก็ไล่มาถึงระดับผบ.ทบ.ของทั้งสองฝ่าย
ครับ
ก็ได้ข้อตกลงกันว่าต่างฝ่ายต่างถอยจุดที่ปะทะเนี่ย ลงไปคนละสองร้อยเมตร
อือฮึ
ใช่ไหมเพื่อเปิดพื้นที่ตรงนั้นให้ว่างไว้
ครับ
ปรากฏว่า พอ ตกลงกันเสร็จทหารถอยก็รีบถอยเลย ทหารไทยแม่งโคตรสุภาพบุรุษ
<laughs>
รีบถอยก่อนพอถอยไปร้อยห้าสิบเมตรกัมพูชายังไม่ถอยอีก
ครับ
ก็หันมาถามกัมพูชาว่าทำไมไม่ถอยอ่ะ
อือฮึ
กัมพูชาบอก ตรงที่ทหารไทยถอยไปร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยถึงร้อยห้าสิบเมตรตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่
ของกัมพูชา
ทับซ้อน
อ๋อทับซ้อน
เออมันเป็นพื้นที่ของไทยชัดๆเลย
เออ ครับ
พอเราถอยไปอยู่ตรงนู้นร้อยห้าสิบเมตรมันบอกว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้วตัวมันเองก็ไม่ถอย
อือฮะ ครับ
นะฮะ ไอ้สถานการณ์อย่างเนี้ย มันจึง เกิดปัญหา มันได้เกิดปัญหาขึ้น ในปัจจุบัน
ครับ
กัมพูชาจะ การเคลมพื้นที่ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ในใน เอ่อในสภาพตาม แนวชายแดนเนี่ยถ้าเผื่อ เกิดเอาไปวัดขึ้นศาลโลกอะไรจริงๆ
ครับ
มันจะกินพื้นที่ของเราไปตั้งเยอะนะ
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนกับคุณมีบ้านเนี่ยคุณเสียถนนไปเสียที่ให้ถนนไปหนึ่งตารางเมตรแต่มันลากยาวไปอีกเยอะแยะ
อืม
อันนี้อันนี้สถานการณ์อันนี้ จึงมันจึงสับสน
ครับ
นะ ปัญหาอันนี้ ทางกัมพูชาก็เร่งแรงมาเรื่อย
อือฮึ
เหมือนอย่างที่ภาคภูมิพูดตั้งแต่ตอนแรก แต่ฝ่ายเรา ยังช้า
อืมยังช้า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 แม้แต่ปิดด่านก็ยังยังเบรกไม่ปิดอีก
นะ นะ ทหารก็พยายามจะปิดด่าน
ครับ
เพราะการปิดด่านเป็นทางเดียวที่จะไม่ให้มีการส่งกำลังบำรุงขึ้นมาที่ทหารกัมพูชาที่ขุดคลอก
แต่ฝ่ายการเมืองไม่ยอมให้ปิด
ที่สนามรอบ ฝ่ายการเมืองก็ยังไม่ยอมให้ปิด
เขาบอกมีการประสานกันระหว่าง รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมขนาดนั้นเลยนะของกัมพูชา สายตรงมารัฐมนตรีกลาโหมไทยเลยว่าอยู่อย่าปิดนะอยู่อย่าปิดนะแล้วไทยเราก็สุภาพบุรุษเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> ยอม
อันเนี้ย มันต่างกัน มันต่างกันที่ตรงว่า ถ้าเผื่อเราไม่ปิดแล้ว
ครับ
ประชาชนคนไทยจะรู้สึกยังไงกับรัฐบาล
อืม
จะรู้สึกดีขึ้นไหม นะก็
ก็ไม่ แม้แต่ฝ่ายค้านสมรังสีเองก็ต้องมาพูดในเชิงชาตินิยมคล้อยตามฮุนเซนไปเหมือนกันใช่ไหม
จำเป็น
เออ
จำเป็น
ครับ
จำเป็นเพื่อ หาคะแนนนิยมจาก
เออ
ชาวกัมพูชาเพราะมันปลุกติดแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าเอ๊ะต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์อยู่แต่เดิมเนี่ยแต่ไปไปมาเนี่ยฮุนเซนเขาไปไกลกว่าเขาไปไกลถึงขนาดไปยื่นศาลโลกให้ตัดสินเรื่องพิพาทเรื่องเขตแดนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าพอไปไปมามาเดิมเนี่ยเราเรารู้สึกเออเขาร่วมมือกัน แต่ปรากฏว่าเหมือนกับถ้าพูดตรงๆนะจะจะว่ากันเหมือนกับ ในที่สุดแล้วฮุนเซนก็หักทักษิณ เป็นไปได้
หักแน่นอน
เออ
เราจะเห็นว่าในสุดท้ายแล้วฮุนเซนได้ผลประโยชน์มากกว่า
ครับ
เราได้อะไรเราได้แค่ระงับข่าวลือ
อืม
ได้แค่มิตรภาพจากฮุนเซน
แต่เขาไปไกลเลย
เขาไปไกล
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณจริงๆแล้วคุณทักษิณได้อะไรซึ่งเราไม่รู้ไง
ที่ได้มากกว่าที่เรารู้
เออ เราก็น่าจะดูเอ๊ะ
ครับ
แกจะได้อะไรวะคุณทักษิณ
ใช่ไหมอืม
เออแกถูกประชาชนคนไทยด่าขนาดนี้
ที่บอกว่าจะเบี่ยงประเด็นเพื่อจะกลบข่าวไม่ดีของตัวเองกลบความรู้สึกแย่ๆของตัวเองมันกลับรู้สึกทำให้คนไทยรู้สึกแย่หนักไปอีกนะกับรัฐบาลนะ
ก็ไม่น่าจะทำอะไร ฮะหน้าหนักเข้าไปอีกเออ
แต่ฮุนเซนก็ไปไกลเขาได้เขาได้เขาได้แน่นอน
ผมว่าคุณทักษิณต้องได้อะไรมั่งแต่เราไม่รู้แค่นั้นเนี่ย
อ๋อ
มันจะยอมอะไรกับคุณเซนขนาดนี้
ครับแต่ทีนี้เรื่องเรื่องศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยถ้าเราพูดกันไว้แค่นี้เดี๋ยวท่านผู้ชมก็อาจจะตกใจแต่บางท่านก็คงไม่ตกใจเพราะว่าได้ศึกษาข้อกฎหมายมาแล้ว
ใช่ไหม
ที่เราว่าทางเอาอะไรเขาแน่นอนละเขาจะไปยื่น ไอ ซี เจ เนี่ยนะฮะศาลศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยเหมือนกรณีพระวิหารสองครั้งเราแพ้สองครั้งเลยเนี่ยนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเท่าที่ทราบมาเนี่ยพลโทนฤทธิ์ช่วย confirm ทุกอย่างความนิดหนึ่งว่าใช่หรือไม่ว่าเราไม่ยอมรับอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศไม่ยอมไปขึ้นศาลด้วยก็ได้ถูกไหม
ได้ครับเพราะเราเราประกาศไม่ยอมรับอำนาจของศาลโลกมาตั้งแต่เราเสียปราสาทพระวิหาร
อืม
จนตั้งถึงปัจจุบันนี้
อืม
คือมันมีกติกาอยู่ว่าคุณจะฟ้องศาลโลกได้แต่จะต้องตกลงกันทั้งสองประเทศ
ครับ ทั้งสองฝ่ายต้องยอมไปขึ้นด้วยกันเออ
อ่าต้องยอมไปขึ้นด้วยกัน
ต้องจูงมือกันไป
ครับ
อ๋อ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นแล้ว นะ แม้กระทั่งไปฟ้องแล้วบังคับมาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับก็ได้
เราไม่ยอมรับ ก็มี
ก็มีใช่ไหมมันไม่ได้นะ
อ๋อ
แต่คนไทยเราสุภาพบุรุษไง
อ๋อ เพราะฉะนั้นฮุนเซนก็อาจจะได้ในเชิงการเมืองแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ไปไม่ไม่ไปถึงขั้นนั้นก็ได้
ครับ ไม่ไปถึงนั้นแต่ทางการเมืองเขาได้แน่
ไม่ไปถึงขั้นนั้น ได้แน่นอน
เขาได้คะแนนนิยมจากประชาชนกลับคืนมา
อันนี้มีหมายเหตุนิดหนึ่งจริงไหมว่าในสมัยเอาสมัยเพื่อไทยเนี่ยสมัยคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เคยก็เคยตอกย้ำเรื่องนี้ว่าเราไม่ยอมรับ อำนาจ ไม่ยอมรับ under ศาลโลกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงตรงนี้มันก็น่าสนใจแต่ว่าเอาละในความรู้สึกของของท่านผู้ชมทั้งหลายซึ่งแฟนๆคปททั้งหลายเคลื่อนไหวกันเนี่ยมันไม่มีความไว้ใจโดยสิ้นเชิง นั่นเลยเป็นได้
เราก็ยังไว้ใจไม่ได้เกิด
เป็นไปได้ไหมว่า
เกิดรัฐบาลเรายอมรับขึ้นมา
นั่นน่ะสิ
โอ้ถ้าเกิดรัฐบาลเรายอมรับขึ้นมาก็ผมก็ว่า พังนะครับ
เออ
เรื่องมันจะไปถึงกับคนตามที่คนเขาคิดกันเยอะๆคนที่เขาคิดกันทำไมไม่รัฐประหารนะที
เออ
ใช่ไหม
นี่แหละเมื่อวาน
เขาเริ่มเริ่มกลับเข้ามาด่าระบบเดิมแล้วด่าทหารระบบเดิมแล้ว
เออ เมื่อวานนี้เล่าพลโทนฤทธิ์ฟังว่ามีผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งทางกฎหมายนะท่านก็ท่านก็โพสต์และท่านมีแฟนคลับเยอะอันนี้น่าสนใจมากท่านก็โพสต์ด้วยว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยรัฐบาลไม่ทำอะไรเลย สั่งถอย ไม่ลุกสั่งไม่ลุกไม่ว่าแต่สั่งถอยสั่งทหารอยู่เฉยๆทหารจะปิดด่านเพื่อสกัดก็ไม่ยอมให้ปิดเนี่ยนะเฮ้ยถ้าอย่างนี้รัฐประหารเลยดีกว่ากองทัพมายึดอำนาจซะเลยดีกว่า ผมตอนแรกเอ๊ะมันอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านจะโดนด่าแน่ๆปรากฏว่า พันกว่าคอมเมนต์พลโทนฤทธิ์หนุนความคิดนี้หมดเลยอันนี้อันนี้ก็น่าตกใจพลโทนฤทธิ์คิดยังไงฮะเรื่องนี้ในในส่วนที่ดูเรื่องความมั่นคงมาตลอด
ผมคิดว่าเราต้องเตรียมตัวประชาชนคนไทย
ครับ
นะฮะ เราต้องเตรียมตัวให้มันพร้อมที่จะรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ
อย่างแรกเนี่ยเราต้องสนับสนุนให้ทหารมีอิสระ
อืม
ในการ ทำงานอย่างเต็มที่
ครับ
ตามแนวชายแดน เพราะเขาเป็นคนที่ เจอกับสถานการณ์จริง
ครับ
มีประสบการณ์จริง
อือฮึ
นะฮะแล้วเขารู้ว่า สถานการณ์แบบนี้มันควรจัดการแบบไหน ในปัจจุบันนี้ทหารเราไม่ได้มีอิสระมากนักในการ ดำเนินงานชายแดน
ครับ
นอกจากปฏิบัติไม่ได้แล้วยังพูดลำบากอีก
อือฮึ
ใช่ไหมฮะยังพูดลำบากถ้าเผื่อพูดไปก็จะเป็นการขัดกับ คำสั่งของฝ่ายการเมือง
ฝ่ายการเมือง ครับ
เรื่องที่สอง เรามีสื่อสารโซเชียลอยู่
อืม
มากมายเราควรจะสื่อกับประชาชนกัมพูชา นะครับ ให้เห็นว่าสถานการณ์แบบนี้ เพราะว่าผู้นำเขากำลังจนตรอก
อืมอืม
เขาถึงสร้างเรื่องขึ้น
ครับ
ฮุนเซนเนี่ยถึงกับบล็อกอินเทอร์เน็ตจากไทย
ของฝ่ายไทยเอออันนี้แสดงว่าก็กลัวมาก
ไม่ให้เขาไม่ให้กับไม่ให้เขากัมพูชา
ที่เราจะสื่อสารความจริงกับเขาเออ
เออเพราะว่าคนงานกัมพูชาในไทยเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ทราบดี ว่าสถานการณ์จริงๆมันเป็นยังไง
ครับ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่คนอยู่ในกัมพูชา
<laughs>
นะมันอยู่ในไทยมันก็รู้
ก็เสพสื่อจากฝั่งเราเออ
เออเขาเสพสื่อจากฝั่งเราเขาก็ ไปไปไปบอกเพื่อนเขาที่กัมพูชา
ครับ
ฮุนเซนก็เลย
อ๋อ
บล็อกซะ
อ๋ออืมอืม
ไอ้สถานการณ์นี้เราจะต้องสื่อกับประชาชน
ครับ
ให้ดีนะ
กัมพูชา
เรื่องที่สามเนี่ยผมว่า มาถึงเวลาที่นะเราต้องทำพร้อมๆกันสองเรื่อง นะโดยเฉพาะคปท.จะต้อง ชี้ให้ประชาชนเห็นว่าหนึ่งเนี่ย
ครับ
เรื่อง เอ่อชายแดนไทยกัมพูชาก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะเรื่องชั้นที่สี่โรงพยาบาลตำรวจก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ
อย่าไปลืม
อย่าไปลืม
ครับ
อย่าหลงไปเรื่องชายแดนแล้วลืมเรื่องนี้
ครับ
เพราะว่าเรามีหมอ เรามีแพทยสภาซึ่งเป็นหมอซึ่งกำลังรับราชการอยู่
ครับ ครับ
เกินกว่าครึ่ง
อือฮึ
นะมีเจ้ากรมแพทย์อะไรๆพวกนี้
ครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลต่างๆยี่สิบแปดแห่งยังขึ้นกระทรวงสาธารณสุขอยู่
อือฮึ ครับ
เราจะต้องเพ่งเล็งตรงนี้ให้ดีต้องให้กำลังใจแพทยสภา
อืม อือฮึ
นะเราจะทิ้งไม่ได้สองประการนี้จะต้องเคลื่อนไหวควบคู่กันไป
ครับ
นี่ครับคือสิ่งที่เราต้องทำเฉพาะหน้า
เอ่อ สถานการณ์ บริเดชเอาคำถามสุดท้ายก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาก็กระชั้นเข้ามานะครับว่า ในมุมมองวิเคราะห์พลเดชมองว่าที่สุดแล้วสถานการณ์ไทยกัมพูชาซึ่งซึ่งอย่างอย่างที่เราบอกว่าส่งไปศาลโลกเองเราไม่ยอมรับก็ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วสถานการณ์นี้จะไปจบลงตรงไหนยังไง
สถานการณ์อันนี้จะจบลงผมคิดว่าต่อไปนี้สถานการณ์มันจะเริ่มลง
ครับ
เพราะว่าฮุนเซนได้ประสบความสำเร็จแล้ว
อือฮึอือฮึ
นะฮะพอเขาก็รู้จังหวะ
ครับ
ผมว่าเขาก็จะค่อยๆลดลง
อือฮึ
เพราะในขณะเดียวกัน ถ้าเผื่อสถานการณ์ ในวันที่สิบสี่ศาลมีคำสั่งที่ไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณออกมา
ครับ
นะคือเป็นไม่เป็นคุณก็คือเป็นโทษแต่คุณทักษิณ
ครับ
ออกมา
อืม
นะ บทบาทคุณทักษิณก็ต้องลดลง
อืม
นะ
เพราะไม่สามารถจะมาเคลื่อนไหวอิสระได้
อ่า ไม่ไม่สามารถจะเคลื่อนไหวอะไรได้อิสระได้แบบเดิม
ครับ อืม
ปัญหา มันก็จะทำให้กัมพูชาเนี่ย ลดการเคลื่อนไหวลงตาม
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องผมไม่กลัวว่าปัญหามันจะแรงไปเกินกว่านี้
ครับ
เพราะถ้าเกิดเราได้อยากให้ปัญหาแรงไปเกินกว่านี้
อืม
นะเราจะได้ให้ขบวนการทางทหารเข้าจัดการกับกัมพูชา
ครับ
แต่สถานการณ์คงไม่แรงไปกว่านี้แล้วครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นสถานการณ์เรื่องของกัมพูชาก็คงมาถึงจุดนี้แหละนะฮะถึงแม้ว่ากัมพูชาจะยื่นไปศาลโลกตามที่เขามีมติกันเนี่ยนะแต่ก็คงเดินต่อไม่ได้เพราะอย่างนักกฎหมายหลายคนนะคุณคำนูนสิทธิสมานก็ออกมามามาบอกเรื่องนี้นะอดีตสวคำนูนก็ก็ไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมกัมพูชาสูงสุดของฮุนเซนเขาคงไปจุดนั้นแหละสถานการณ์วันนี้เขาบวกบวกจนไม่รู้จะใส่เครื่องหมายบวกยังไงเนี่ยนะฮะแม้แต่ฝ่ายค้านเองก็ยังต้องมาเล่นตามเกมของฮุนเซนเลยนะฮะ
ครับ อ่า
สถานการณ์ในไทยสถานการณ์ในไทยยิ่งเล่นก็ยิ่งแย่แทนที่ยิ่งเล่นจะยิ่งสามารถจะล้างภาพพจน์ได้กับยิ่งแย่สถานการณ์ก็จะไปชนวันที่สิบสามมิถุนายนว่าเกิดอะไรขึ้นถัดจากนั้นเนี่ยก็คงจะจะจะไปเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่สถานการณ์ปัญหาคือสถานการณ์ชายแดนเราก็ยังถูกเลี้ยงไข่ไว้เหมือนเดิมนะ
ครับ ฝ่ายการเมืองจะต้องรู้
อือ
ฝ่ายการเมืองไทยต้องรู้แล้วเขาได้ไปพอสมควรแล้ว
ครับ
นะเราควรจะได้บ้างเราควรจะยุติออกมาแสดงบทบาท
อืม ครับ อืม
ออกมาแสดงบทบาทเป็นฝ่ายฝ่ายคนไทยบ้าง
ครับ
นะฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของคปท.โอเคละเรื่องของ ไทยกัมพูชาผ่านเข้ามา
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญที่มี action มีปฏิกิริยา ตอบสนองรองรับเชิงชาตินิยมก็ถูกต้องแล้วไม่ได้ผิดพลาดอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเราก็ยังคงอย่าไปทิ้งอย่าไปลืมว่าปมปัญหาในประเทศเราที่เดิมตัวปัญหายังอยู่ที่เดิม
ครับ ครับ
เรื่องชั้นสิบสี่เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
เราต้องเคลื่อนไหวควบคู่กันไป
เรื่องของ มาตราเรื่องของคดีหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณก็ยังอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นต้องตรงนั้นยังต้องเดินหน้าต่อไปมาถูกทางแต่ต้นแล้วอาจจะมีประเด็นอะไรเข้ามาบ้างก็ว่ากันไปตามสถานการณ์แต่ว่าหลักก็เดินกันต่อไปพี่น้องคปท.ของเรา
ครับ
เดินถูกทิศถูกทางเพราะฉะนั้นมีอะไรที่จะสื่อสารไปพี่น้องคปท.ของเราเชิญเลย
การเคลื่อนไหวของคปทเนี่ย เป็นในลักษณะของกลุ่มอิสระ
ครับ
หรือกลุ่ม พลังทางการเมือง เป็นการเคลื่อนไหวที่ คนส่วนใหญ่ <coughs> ของประเทศยอมรับ นะครับยอมรับ ทุกคนคอยเอ่อฟังดูว่า ทิศทางคปทจะไปยังไง นะฮะคปทดำเนินดำดำรงตัวเป็นด่านหน้า เป็นหนังหน้าไฟให้กับประชาชน นะเป็นหนังหน้าไฟให้กับประชาชนเป็นตัวที่ถ่ายทอดความคิด เพื่อส่งกลับ มาหาประชาชนส่วนใหญ่ นั้นการเคลื่อนไหวของคปท.จึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมคิดผมคิดและผมให้กำลังใจกับการเคลื่อนไหวอันนี้อยู่ นะครับพี่น้องที่เข้ามาร่วมก็เป็นคนที่เสียสละนะครับ ผมอยากจะไปร่วมเหมือนตอนก่อน นะ แต่อายุมันไม่ได้แล้ว อายุผมแปดสิบเอ็ดแล้ว นั่ง ลงไปก็ลุกไม่ได้ นั่งเก้าอี้ <laughs> ถึงนั่งเก้าอี้นะพอนั่งเก้าอี้ไปประมาณชั่วโมงลุกลุกมาเดินก็ต้องมีคนเข้ามาดึงขึ้น เพราะฉะนั้น ใครสู้นะครับผมคิดว่า ประชาชนทั่วประเทศเห็น นะครับ ใครสู้จริงใครสู้ไม่จริง มันมีนะครับ แต่ผมยืนยันว่าคปท.นั้นสู้จริงครับ
อ่ะครับวันนี้ก็ ขอบคุณพลโทนันทเดชครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะครับให้ก็คิดดีๆกับเราในช่วงท้ายด้วยสู้กันต่อไปตราบใดภารกิจไม่สิ้นนะครับคนไทยก็ต้องสู้ไม่ว่าสู้กับอะไรก็ตามเถอะนะครับก็ต้องสู้ต่อไปเอาละวันนี้นะครับขอจบรายการลงตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่เทปหน้าจะไปคุยกับใครติดตามพวกเรากันนะครับสวัสดีครับ